รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน สิบห้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับดัชนีตลาดหลักทรัพย์ติดลบ ศูนย์จุดเก้าห้า จุดเคลื่อนไหวอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับอาการใกล้เคียงกับเมื่อสักครู่เลยนะครับมาถึงช่วงนี้ครับอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนผ่านทางกองทุนรวมโดยเฉพาะกองประเภท อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับผมหมายถึงกองทุน B-ASEANRMF ของกองทุนบัวหลวงนั่นเองนะครับเอ๊ะจะสอดคล้องอย่างไรกับภาวะการเติบโตทางเศรษฐกิจของอาเซียนความน่าสนใจและอัตราผลตอบแทนหุ้นอาเซียนจะโดดเด่นไหมน่าสนใจอย่างไรและทำไม B-ASEANRMF กองนี้จึงควรเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับผมเชิญท่านนี้ครับให้เกียรติมาคุยแล้วก็มาให้ความรู้กับเรานะครับผมเชิญ Assistant Managing Director ฝ่าย Communication and Product Education กองทุนบัวหลวงคุณเสกสรรโตวิวัฒน์ให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณเสกสรรสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณยุทธนาและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติวันนี้แวะกลับมาคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ด้วยนะครับคุณเสกครับ
ครับ ยินดีครับ
ถือโอกาสขอความรู้อยากรู้มุมมองของทางกองทุนบัวหลวงซะหน่อยได้ไหมครับว่ามองเศรษฐกิจและการเติบโตของประเทศในกลุ่มอาเซียนของเรามองดีไหมมองเห็นโอกาสและความเติบโตที่จะเกิดขึ้นในภูมิภาคนี้ยังไงบ้างครับคุณเสกครับ
ครับผมอาเซียนมีข้อดีอยู่หลายข้อเลยละครับ ประมาณ สามสี่ ข้อ ซึ่งวันนี้เป็นเรื่องของเมกะเทรนด์
อืม
เป็นธีมการลงทุนที่เรามองว่ามันจะเป็นประโยชน์และเกื้อหนุนอาเซียนได้มากในระยะยาวนะครับ
ครับ
ข้อแรกก็พูดถึงตัว demographic หรือภาพใหญ่ของประเทศก่อน
อืม
นะครับ เราเองเรามีความรู้สึกว่าจริงๆอาเซียนเนี่ยมันมีความหลากหลาย อินโดก็แบบฟิลิปปินส์ก็แบบไทยก็แบบหนึ่ง
ครับ
แต่ในความหลากหลายเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงหรือมันมีความคล้ายกันในเรื่องแง่ของหลายๆส่วนนะครับ เช่นภูมิภาค
ครับ
นะครับ ภูมิภาคอาเซียนเนี่ยเป็นตัวเชื่อมต่อเยอะนะครับ
อืม
จะลงไปข้างล่าง หรือจะไปทางตะวันออก หรือจะอะไรอย่างเงี้ย เพราะประเทศข้างบนใหญ่ๆคือประเทศจีนนะครับ
อ่า
อาเซียนเป็นตัวเชื่อม แต่ข้อเด่นของอาเซียนอีกข้อหนึ่งที่มีตลาดหุ้นแล้วเข้าไปลงทุนก็คือว่าอาเซียนเนี่ยมีประชากรอายุเฉลี่ยน้อยนะครับอายุเฉลี่ยของประชากรอาเซียนอยู่ประมาณ
อืม
ยี่สิบเก้า ปี
โอ้เป็น
กว่า
ยี่สิบเก้าปีกว่าๆอันนี้คนวัยทำงานนี่ครับ
ๆครับ ใช่ครับ กับประชากรที่มีอยู่ประมาณ หกร้อย กว่าล้านคน
อืม
นะครับ ซึ่งพอรวมกลุ่มกันปุ๊บมันเป็นพลังที่ใหญ่เลยเมื่อเทียบกับประเทศใหญ่ๆนะครับ
ครับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคีย์สำคัญเลยที่เรามองว่าอาเซียนมันมีโอกาสเติบโต
อืม
ในแง่ของมันมีคนทำงาน คนสร้างรายได้ให้กับประเทศ ต่ออีกจากประชากรก็คือว่า ตัวอาเซียนเนี่ยมีประชากรที่เป็นหกร้อยกว่าล้านเนี่ยนะครับแล้วก็เราพบว่า
อืม
ทุกวันนี้ประชากรของอาเซียนกำลังขยับขึ้นสู่ชนชั้นกลาง ชนชั้นกลางของอาเซียนเองเนี่ยรวมๆกันแล้วก็จะมีแซงหน้ายุโรปสหรัฐแล้วก็ญี่ปุ่นรวมกัน
อืม
นะครับ อันนี้มันจะล้อไปกับเรื่องของจำนวนประชากรที่เราบอกว่าเป็นวัยทำงาน
ครับ
เป็นวัยแรงงานนะครับ แล้วก็มีเริ่มมีรายได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
อา
ตามอายุงาน
อืม
ก็จะทำให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยอุปโภคบริโภคนะครับสินค้าการค้าการขายในอาเซียนด้วยกันก็จะได้รับประโยชน์ตรงนี้ค่อนข้างเยอะ
ครับ อาอืม
ครับกำลังซื้อที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ มันก็สนับสนุนรวมทั้งการที่ขยายเข้ามาอยู่ในชุมชนเมือง urbanization เนี่ยนะครับ
อืมอืม
คือพอเป็นอย่างเงี้ยมันจะต้องเกิดการลงทุนต่อเนื่อง
ภาครัฐก็ต้องมีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเอาไว้รองรับแล้วล่ะ
ภาครัฐ ใช่ครับ อันนี้ไม่ต้องไกลครับ เรามองประเทศไทยซึ่งเป็นหนึ่งในอาเซียน เราพบเรื่องของ การเร่งทำโปรเจกต์ต่างๆ หรือว่าเส้นทางเชื่อมต่างๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูง รถไฟขนส่ง รถไฟรางคู่
ครับ
ท่าเรือต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่นะครับ ว่ามันจะมีโปรเจกต์เหล่านี้เกิดขึ้น ก็จะเป็นตัว G หมายถึงตัวการลงทุนของภาครัฐ
อืม
เพื่อให้เกิดการกระตุ้น เพราะฉะนั้น จี ดี พี ของอาเซียนก็น่าจะเติบโตต่อไป
ครับ
นะครับ
อ่าฟังดูแล้วเนี่ยมุมมองของกองทุนบัวหลวงมีมุมมองค่อนข้างดีค่อนข้างน่าสนใจสำหรับตลาดอาเซียนถ้าจะเป็นการลงทุนในระยะยาวๆอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณเสกครับ
ใช่ครับคือกองทุนบัวหลวงเองเราทำจริงเรื่องอาเซียนนะครับเวลา
อืม อาๆๆอันนี้ต้องขยายผมได้ยินมาพักแล้วที่บอกว่าเราทำจริงเรื่องอาเซียนอันนี้ต้องขยายให้ฟังหน่อยแล้วล่ะครับ
ครับ เราทำจริงก็หมายถึงว่าเราเองเราไม่ได้ไปลงทุนโดยเราดูอ่านข้อความหรืออ่าน paper เท่านั้น
ครับ
เราส่งทีมงานส่งนักวิเคราะห์ไปอาเซียนมาหลายปีแล้วนะครับ
ไปลงพื้นที่จริงด้วย
ใช่ครับไปมาหลายปีแล้วครับ สามสิบปีแล้วที่น้องๆทีมงานหรือว่าพี่ๆเขาไปสำรวจไปเดินตลาดไปคุยกับบริษัทต่างๆ
อืม
ไปเข้าฟอรัมนะครับเราบอกว่าไปอย่างเงี้ยไม่ใช่ไปอยู่ในห้องสัมมนาทุกคนรู้ดีว่าเฮ้ยฉันอยากจะเห็นอาเซียนจริงๆว่าคนอาเซียนเป็นยังไง
อืม ครับ อา
ฉันก็ต้องไปเดินตลาด
อา
ไปเดินห้าง ไปเดินตามถนนหนทาง ดูว่าทุกวันนี้เขากินอะไร
ใช่ อา
ร้านแบบไหนที่เขาเข้าคิว เราพบพฤติกรรมบางอย่าง ซึ่งมีความคล้ายคลึงกันที่ใกล้เคียงกับประเทศไทยก็คือ
อืม
เดี๋ยวนี้คนเริ่มไปทานอาหารนอกบ้าน
มากขึ้น
นะครับ อาหารเริ่มจะมีที่เป็นลักษณะของแบรนด์หรือเป็นขนมปังที่เป็นอะไรแบบนี้
อาๆๆ
คล้ายๆกับอยู่ ซึ่งเป็นธีมเป็น megatrend เป็นอะไรที่เรามองเมืองไทย และตอนนี้มันเกิดขึ้นกับอาเซียนคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
นี่คือตัวเชื่อมที่บอกว่ามันมีความคล้ายคลึงกัน
อืม อืม
เราก็บอกว่าในเมื่ออาเซียนเราเป็นเหมือนกัน แล้วเราไปศึกษาเราไปเจาะลึกเราไปทำจริงมาแล้ว
อืมๆๆ
เราก็เลยบอกว่าอย่างนั้นแทนที่เราจะปิดตัวเองไว้ในตะกร้าที่เป็นประเทศไทยประเทศเดียว
ครับ
เราก็ไปเลือกในสิงคโปร์มาเลอินโดฟิลิปปินส์รวมทั้งเวียดนามในอนาคต
อืม ครับ อ๋อ
เลือกหุ้นเป็นตัวตัวเลยครับ
ครับ
เลือกหุ้นเป็นตัวตัวว่าอะไรที่มันดีมันสอดคล้องกับธีมการลงทุนตามธีมตามวิธีคิดตามเทรนด์ของเรา
อ๋อ
และเราก็เลือกเพื่อหวังการเติบโตในอนาคตที่เป็นกอบเป็นกำครับ
อ๋อ นี่คือแนวคิดนะครับที่ว่ากองทุนบัวหลวงเราทำจริงเรื่องอาเซียนส่งนักวิเคราะห์ลงพื้นที่จริงเลยแล้วก็ไปดูหุ้นนะเป็นรายบริษัทในแต่ละประเทศในอาเซียนเลยนะครับ นี่เป็นที่มาของการที่ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยทางกองทุนบัวหลวงได้ออกกองมากองหนึ่งอะไรนะ B อาเซียนออกมาเกือบปีแล้วด้วยใช่ไหมครับคุณเสกครับ
บัวหลวงหุ้นอาเซียนออกมาประมาณปีกว่าๆนะครับ
ทางนักวิเคราะห์ของบัวหลวงเนี่ยเลือกหุ้นเองเลยไม่ได้เป็น feeder fund ไปลงกองอื่นถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับเราเลือกเป็นตัวตัวครับ
อ๋อนะฮะแล้วเห็นว่าในช่วงนี้ครับทางกองทุนบัวหลวงได้มีการออกกอง B ASEAN อาร์ เอ็ม เอฟ ออกมาแล้วด้วยเหรอครับคุณเสกครับ
ใช่ครับพอเราเห็นธีมแล้วเรามองเรื่องการลงทุนเทรนด์ตรงนี้พอมันเป็นระยะยาวมันเป็นการเติบโตซึ่งสร้างโอกาสแล้วก็ทำให้เกิดการกระจายการลงทุนของพอร์ตของนักลงทุนได้ด้วยไม่ต้องจำกัดเฉพาะตลาดหุ้นไทยก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่เชื่อในแนวทางหรือว่าเชื่อในมุมมองของอาเซียนรวมทั้งเชื่อในกระบวนการลงทุนวิธีคิดวิธีทำงานของเรา
อืม อืม
นะครับแล้วก็จะได้ลงทุนเพื่อเป็นประโยชน์ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ตัว อาร์ เอ็ม เอฟ ด้วยนะครับเพราะได้ลดหย่อนภาษี
ครับ อ่า
สำหรับคนกลุ่มนี้ก็ทำให้เราเลยตัดสินใจออก B ASEAN อาร์ เอ็ม เอฟซึ่งเสนอขายอยู่ในช่วงนี้ครับ
อืม ครับคุณเสกครับแนวคิดในการลงทุนนโยบายการลงทุนระหว่างกอง B อาเซียนปกติกับ B อาเซียน อาร์ เอ็ม เอฟ ที่กำลังเสนอขายอยู่ณขณะนี้นี่เหมือนกันไหมครับ
เรียกว่าลงทุนเหมือนกันเลยครับ
อ่างั้นผมถามเทียบเคียงไปยังกอง B อาเซียนด้วยกันแล้วกันนะครับนโยบายลงทุนของกองเนี้ยเน้นลงทุนในหุ้นสเปคแบบไหนนะครับรูปแบบเป็นยังไงอะไรคือหุ้นที่กองเนี้ยจะเลือกเข้ามาอยู่ในพอร์ตลงทุนครับ
ก็เป็นหุ้นที่ลงทุนคือบริษัทที่ได้ประโยชน์นะครับหรือปรับตัวแก้ปัญหากับการเปลี่ยนแปลงหรือสถานการณ์มากขึ้น
อืม
พูดง่ายๆก็คือหุ้นที่ไปล้อกับ megatrend ล้อกับธีมอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ urbanization นะครับเรื่องของ
ครับ
demographic ประชากรวัยหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่เขาใช้อินเทอร์เน็ตยังไง
อืม
แล้วก็เรื่องของ infrastructure เรื่องของการลงทุนการจัดการต่างๆเหล่านี้
อืม
นะครับถ้าสมมุติเราดู sector ของเทียบเคียงกับ B อาเซียนซึ่งออกไปข้อมูลนะ สิ้นเดือนเมษายนนะครับข้อมูลเป็นรายเดือนเนี่ยเราพบว่าเราอยู่ใน
ครับ อืม
sector อาหารอยู่ประมาณ สิบเจ็ดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับพลังงานและสาธารณูปโภค สิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม
ครับ
นะครับธนาคาร สิบเอ็ดจุดสามเก้า
อืม
พาณิชย์ เก้าจุดสามเจ็ด
ครับ
นะครับขนส่งโลจิสติกอยู่ แปดจุดเจ็ดเจ็ด แล้วก็กลุ่มอื่นอีกประมาณ
อืม
ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็ถ้าพูดหุ้นเป็นตัวตัวอะไรก็ได้ให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเทียบเคียงกับข้อมูลของ B อาเซียนนะสิ้นเมษา
อ่า
B อาเซียนเนี่ยมีหุ้น top five ห้าตัวเนี่ยตัวแรกเป็นตัว China Aviation Oil Singapore
อืม
นะครับเป็นบริษัทที่ลงอยู่ในสิงคโปร์ลงทุนประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับเป็นบริษัทผู้ซื้อน้ำมันเครื่องบินเจ็ตรายใหญ่ที่สุดในเอเชียแปซิฟิก
อื้อฮือ
อันที่สองเราลงทุนในไทยเบฟ
ไทยเบฟนะฮะ
อันนี้จดทะเบียนในสิงคโปร์เหมือนกัน
ไทยเบฟบริษัทไทยแต่จดทะเบียนที่ตลาดสิงคโปร์
ใช่ครับสัดส่วนการลงทุนอยู่ประมาณ
อ่า
สี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ผลิตเครื่องดื่มรายใหญ่ที่สุดในไทยล่ะแล้วก็เป็นหนึ่งในรายใหญ่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับอันที่สามเป็นโรบินสันรีเทลโฮลดิ้ง
ครับ ครับ โรบินสันรีเทลโฮลดิ้งที่ไหนครับ
ฟิลิปปินส์ครับ
ที่ฟิลิปปินส์นะฮะอ๋อ
ปินส์ครับบริษัทนี้เป็นผู้ค้าปลีกรายใหญ่อันดับสองฟิลิปปินส์นะครับมีธุรกิจย่อยอยู่หกประเภทไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตห้างอุปกรณ์ตกแต่งบ้านร้านสะดวกซื้อร้านขายยานะครับร้านขายของเฉพาะปัจจุบันเนี่ยมีกว่า
อืม ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย สาขาแล้วก็มีแผนเปิดเพิ่มอีกประมาณ
อืม
เอ่อ ร้อยถึงร้อยห้าสิบ สาขาต่อปีนะครับในสามปีข้างหน้า
ครับ
คาดว่าสาขาเดิมเนี่ยเติบโตประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ครับ
นะครับ อันดับสี่เป็น จัมโบ้กรุ๊ป
จัมโบ้กรุ๊ปนะฮะที่ไหนครับ
ครับ จัมโบ้กรุ๊ปอันนี้สิงคโปร์ครับ น้ำหนักการลงทุนลงอยู่ประมาณ
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ภัตตาคารอาหารทะเลในประเทศสิงคโปร์ครับ มีสาขาเยอะ
เป็น เป็นภัตตาคารอาหารทะเลนะครับ จัมโบ้กรุ๊ป
ครับมีใช่ มีสาขาเยอะ แล้วก็มี outlet ใหญ่ๆมากมายนะครับ
ครับ ครับ
ก็ตัวที่ห้านี่เป็นหุ้นไทย
ครับ
นะครับ หุ้นไทยคือบ้านปู
บ้านปูนะฮะอืม
ครับเพราะว่าดำเนินกิจการด้านเหมืองแร่โดยเฉพาะถ่านหินนะครับซึ่งมาใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆในธุรกิจผลิตไฟฟ้า
ครับ ครับครับ
ครับ
นะ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ห้า บริษัทที่กอง B อาเซียนเข้าไปลงนะครับ ซึ่งเราก็เทียบเคียงมายังกอง B ASEANRMF ได้ เพราะว่านโยบายลงทุนเดียวกันนะครับ คุณเสกครับ อะไรคือจุดเด่นสำคัญที่น่าสนใจสำหรับ B ASEANRMF ขอบอกๆไม่มากไม่น้อย ขอไม่เกินสัก สาม ข้อครับ คุณเสกครับ
อาเซียนมีอนาคตคือมีประชากรวัยหนุ่มสาวที่จะไปสร้างแรงงาน มีมีเงิน มีรายได้ พวกนี้คือกลุ่มลูกค้า
ครับ
เพราะฉะนั้นบริษัทที่จะตอบสนองหรือขายสินค้าให้กับบริษัทนี้มีโอกาสเติบโตนะครับ
อืม
ก็ก็นี่คือข้อสำคัญของอาเซียน อันที่สองคือกองนี้เราทำโดยกระบวนการลงทุนของกองทุนบัวหลวงเอง
เป็นคนเลือกหุ้นเองเลย
ใช่ เราพิสูจน์มาแล้วด้วยผลรางวัลต่างๆมากมายที่เราได้รับนะครับ
ครับ
เราไม่ได้บอกว่ากองนี้เราเด่นเราได้ กองนี้เราเด่นเราเคยได้ แต่มันมาจากกระบวนการลงทุนที่เราคิดเราวิเคราะห์ เราทำมันทำให้กองเหล่านี้ได้รับรางวัล ได้รับการยอมรับจาก performance ว่าผลตอบแทนเมื่อเทียบเคียงกับความเสี่ยงต่างๆ คือไม่ใช่ว่าลงทุนแล้วตัวเลขพุ่งพุ่งพุ่งอย่างเดียว
ครับ
แต่ผันผวนหวือหวาเยอะเดี๋ยวตกแรงเดี๋ยวขึ้นแรงบอกไม่ใช่
ครับ
นะครับ เรามีการบริหารจัดการ
อืม
ตรงนั้นเป็นอย่างดี
ครับ
อันที่สามนะครับ ถ้าสองส่วนมารวมกันคุณเชื่อในอาเซียน
อืม
เชื่อในกระบวนการลงทุนของเรา เพราะฉะนั้นกองทุน B อาเซียน หรือว่า B ASEAN ไอ เอ็ม เอฟ คือการตอบโจทย์กับผู้ลงทุนที่ไว้ใจเราไว้ใจอาเซียนในระยะยาวครับ
ครับ ครับ กองทุน B ASEANRMF ของกองทุนบัวหลวงที่กำลัง ไอ พี โอ อยู่ณขณะนี้เหมาะสำหรับผู้ลงทุนกลุ่มไหนบ้างครับคุณเสก
หนึ่งต้องเป็นคนที่ลดหย่อนภาษีก่อนเลยนะครับ
อืม
เพราะเงื่อนไขมันมันกำหนดไว้อย่างนั้น อันที่สองเนื่องจากเป็นกองทุนหุ้น ผู้ลงทุนต้องเรียกว่ารับความเสี่ยงได้
อ่า
นะไว้ใจเรื่องของการลงทุนระยะยาวนะครับ
ครับ
แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยมันต้องไว้ยาวเพื่อเกษียณอยู่แล้ว
ใช่ อ่า
ถ้าเป็นผู้ที่อายุยังประมาณสัก ยี่สิบ กว่า สามสิบ กว่า หรือสี่สิบ
ครับ
ต้นๆ คุณสามารถลงทุนน้ำหนักในกองนี้ได้อาจจะเยอะหน่อยก็ได้
อืมอืม
นะครับแต่ว่าก็ต้องไปบริหารจัดการไม่ให้พอร์ตที่เป็นหุ้นโดยรวมต้องดูว่าไม่ให้หนักไปตัวใดตัวหนึ่งจนมากเกินไปนัก
ครับ
นอกจากเรามั่นใจของมันจริงๆนะครับ
อืม อ่า
แต่ถ้าสมมุติเป็นผู้ที่อายุประมาณ สี่สิบ ปลายๆหรือ ห้าสิบ กว่าๆแล้ว
ครับ
การลงทุนในกองนี้ลงทุนได้นะครับ เพียงแต่ต้องจัดสัดส่วน
ยังได้อยู่นะ
ใช่ต้องจัดไม่ให้มันเยอะเกินไป
อ่า ครับ
ไม่ให้พอร์ตโดยรวมก่อนเกษียณมันความเสี่ยงมากเกินไปครับ
อืม อืม คุณเสกครับ สำหรับกอง B ASEAN RMF เนี่ยยังจะดูผลงานย้อนหลังตรงๆก็คงจะไม่ได้เพราะเพิ่งเปิด ไอ พี โอ นะครับแต่ถ้าไปเทียบเคียงกับกอง B ASEAN กองปกติที่เปิดมาประมาณสักปีกว่าๆเนี่ยกอง B ASEAN ปกติเนี่ยผลตอบแทนย้อนหลังปีหนึ่งนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ผมขอเป็นข้อมูลนะ ยี่สิบแปด เมษายนคือสิ้นเดือนเมษาแล้วกันนะครับตามประกาศเนี่ยถ้าย้อนหลังหนึ่งปีอยู่ที่
ครับ
เก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์
เกือบสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ
นะ
ใช่แต่ย้อนหลังหกเดือนติดลบ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด
ครับ
ย้อนหลังสามเดือน สองจุดสองสี่
อ่า
ถามว่าติดลบเพราะอะไรติดลบเพราะว่ามันก็มีตลาดมันก็มีขึ้นมีลงนี่แหละเวลาบอกถึงบอกว่าให้ดูยาวๆนะครับ
ครับ อ่า อ่ามันผันผวนได้ในระหว่างทางนะครับเป็นปกติของกองหุ้นนะครับ
ใช่ครับ ครับ
กองทุน B ASEAN RMF นะครับเปิดขายจนถึงช่วงไหนและขั้นต่ำเท่าไหร่สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไหนยังไงบ้างครับคุณเสกครับ
เราเปิดขายถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับเป็นช่วง ไอ พี โอ หลังจากนั้นก็จดทะเบียนกองแล้วก็ซื้อขายได้ทั่วไปเหมือน
อืม
อาร์ เอ็ม เอฟ ปกตินะครับลงทุนขั้นต่ำห้าร้อยบาท
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ต้องการจะลงทุนเชื่อใจตัวนี้ยาวๆใช้วิธีลงทุนแบบถัวเฉลี่ยหรือ dollar cost เนี่ยทำได้เลย
ครับ
นะครับก็จะง่ายกับท่านที่ไม่ต้องไปเสียเวลาดูตลาดว่าจะไปเมื่อไหร่ว่างเมื่อไหร่อะไรด้วยนะครับ
อ่า ครับนะ
แล้วก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากฝ่าย Contact Center ของกองทุนบัวหลวงนะครับศูนย์สอง
ครับ
หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กดแปดครับ
ครับคุณเสกครับเห็นว่ากอง B ASEAN RMF เห็นว่าจะมีการงดค่าธรรมเนียมการขายด้วยเหรอครับคุณเสก
ค่าธรรมเนียมการขายของ อาร์ เอ็ม เอฟ ไม่มีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วง
อ๋อ
ไอ พี โอ หรือหลัง ไอ พี โอ ครับ
ครับนะเพราะฉะนั้นลงทุนได้เลยนะครับ
ครับ
นะกองทุน B ASEAN RMF นะครับเปิดขายจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้แล้วก็ลงทุนขั้นต่ำเพียงแค่ห้าร้อยบาทก็เริ่มต้นลงทุนได้แล้วนะครับสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางกองทุนบัวหลวงนะครับ ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด แล้วกดแปดนะครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับคุณเสกครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับคุณเสกสรรโตวิวัฒน์ Assistant Managing Director ฝ่าย Communication and Product Education กองทุนบัวหลวงนะครับถึงความน่าสนใจของกองทุน B ASEAN RMF ของกองทุนบัวหลวงสนใจก็เชิญนะครับคุณผู้ฟังครับทางด้านของปตทสผ.ทำด้วยหัวใจคุณสมพรว่องวุฒิพรชัย ซี อี โอ ปตทสผ.รวมใจผู้บริหารและพนักงานทั้งสำนักงานกรุงเทพพื้นที่ปฏิบัติงานในต่างจังหวัดและแท่นผลิตก๊าซในอ่าวไทยร่วมทำดอกไม้จันทร์จำนวน หนึ่งหมื่น ดอกเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในโครงการดอกไม้จันทร์ดอกไม้ใจถวายพ่อของแผ่นดินของกลุ่มปตท.ก็ขอเชิญชวนประชาชนจิตอาสามาร่วมทำดอกไม้จันทร์ที่อาคาร Energy Complex หรือที่อาคารปตท.ถนนวิภาวดีรังสิตเชิญได้เลยเวลาหมดแล้วครับผมยุทธนาลาไปก่อนส่วนช่วงหน้ารายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงษ์มีทองรออยู่ครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทัน ทุกเกมการเงิน ดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน